สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ มารีวิว กับเครื่องรางวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ เล่มนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนะคะ หลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล เป็นด้ามงาฝักไม้ ขนาดความยาวเฉพาะใบห้านิ้ว ยาวรวมด้ามและฝักเก้านิ้ว เป็นมีดที่ทรงเรียวๆบ้านๆนะคะ ง่ายๆ แม้รัดฝัก ชมใบมีดนะคะ ข้างใน ทรงเล็กๆ รวมด้ามฝักเก้านิ้ว สันมีด ใบมีด คม กลั่นแน่นนะคะ ด้ามงาฝักไม้ รวมด้ามฝักเก้านิ้วนะคะ อยากทักทายก็ทักทายกันมาได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้นำเครื่องรางวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์แต่ละท่าน มารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธาในเครื่องรางวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ แต่ละท่าน ทักมาพูดคุยกันได้เลย หรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ